นี่พี่สนใจไหมฮาโป เอ้าโดดไปไหนวะนั่น
เมืองนี้มีคนลงไหม
อืมยังไม่เห็นนะ รู้สึกว่าจะไม่มีหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มี
ตอนนี้ดูคร่าวๆไม่มี
ไม่มี ไม่มี ไม่มีมี
นั่นเพลงไม่มี
สรุป
ฮะ
ปิด เอช ดี เอช ดี อาร์ ภาพออกมาสวย
เย่ เย่ในที่สุดผมก็ได้สโคปดีๆแล้วหลังจากที่เล่นมาหลายเกม ในที่สุดผมก็ได้คูณแปดมาครอบครอง
อึ๊บ อึ๊บ
เอ๊ะทำไมเป็น
อึ๊บ
เอ็ม ยี่สิบสี่ ลายนี้อ่ะผมเปลี่ยนลายแล้วนี่ เอ้ยใช่หรอ หรือว่าเปลี่ยนไม่เสร็จวะ
มีด้วย เปลี่ยนไม่เสร็จ
ไม่รู้อ่ะแต่ผมเปลี่ยนลายแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ใส่ลายนี้มา แต่มันให้ลายเดิมอ่ะ หมายความว่าไง คูณหกเหลืออยู่หนึ่งอัน
อ่า ที่กูก็เหลืออยู่หนึ่งอัน
อ้าวเอาแล้วทีนี้เอาแล้ว แล้วเพื่อนคิดว่าเพื่อนมีไหม ผมว่าเพื่อนน่าจะมีแหละมั้งทิ้งไปเถอะ <laughs> พอทิ้งปุ๊บเพื่อนไม่มีแต่คูณสี่
นี่
<laughs> เราก็เราก็จะไม่พูดนะแต่เราก็จะรู้สึกผิดหน่อยๆ
หน่อยหน่อย
เพราะว่าเราเอ่อ <laughs> ใช้เอาคูณหกทิ้งไป <laughs> เพื่อนมีแต่คูณสี่ เฮ้ยเมื่อกี้เสียงแมงวันนี่ เกมนี้มีแมงวันด้วยเหรอ พี่ชาวอยู่ไหนอะเราไปที่รถเพื่อนไหม
แป๊บ
แล้วก็เอาคูณหก
มีแต่ดรากู
เอาคูณหกใส่ในรถเย่
เอาไงวะ
ร้อย
ไอ้นี่ ซีโฟ
<laughs> เพื่อนออกรถไปละ
ดี
แล้วผมก็ดันขึ้นรถมาแล้วด้วย
ได้
ไม่เป็นไรวงไม่ไกล แถวนั้นน่าจะมีรถอีก
ได้ หวังว่า
ถ้า ถ้าพี่วิ่งออกมาข้างๆพี่ก็จะเจอรถจี๊ปหนึ่งคัน เพื่อนพามาดิฟในนาอยู่พี่ นี่เพื่อนพายกล้อ ยกล้อทีหนึ่งหมุนทีหนึ่ง <laughs>
มันมีรถแดงอยู่นี่ไง
ใช่มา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  ยกล้อแล้วก็
ได้ปะวะ
ลงไปดีนะหมุนหมุนไหมไม่หมุนแบบนี้ เพื่อนจอดข้างคุณใดนี่อยากได้คุณใดเพื่อน เพื่อนไม่จอดให้วะ <laughs> เรียบร้อย
เอ้า อืม
โดนอย่างไรวะ
ยิงกันเองเหรอ
ยิงกันเองเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ยิงกันเอง ยิงศัตรูนี่แหละ มันแอบอยู่ในบ้านสองตัว ไอ้ตัวเดียว
ตายแล้วใช่ไหม
อ่าเพื่อนยิงล่วงไปละ ยิงจากไหนวะเสียงเมื่อกี้ เจอละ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 อยู่ทางสาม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 ร้อย
สามร้อย
เดี๋ยวมาให้วิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่
โอเคเห็นแล้ว
กางเกงเหลือง แล้วก็แล้วก็แล้วก็หลังหินหลังหินหลังหินมาร์คฟ้าหลังหิน แล้วก็มี airstrike อยู่ข้างบน โดนโดนด้วย <laughs> พี่เชาผมยิงนัดเดียวโดนด้วย airstrike เอาดิเอาดิ ยิงล่วงเครื่องเอาดิ
ก้อนหินมากไหนอะ
มาฟ้า
อ๋อ
แล้วก็ มีชุดหมีขาวอยู่ตัวตรงนี้ หมีขาวล่วงละ โดน ซ้ำศพชาวบ้านก็เก็บแต้ม ตายละต้องเผื่อเยอะมากเลย เบรก โอ้โหขนาดใช้คูณแปดเนี่ยยังต้องเผื่อ ไปขึ้นรถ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  ไปด้วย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  ไป วงแรงอยู่นะ อ๋อไม่มีของแต่งสไนเลยนี่หว่ามีแค่ปลายปืน ไม่มีแมกกาซีนกับท้าย ถึงว่า มันเลยยิงยากกว่าปกตินิดหน่อย แค่นี้หน่อยเท่านั้นโอ้ย airdrop จะยึดที่นี่เหรอ
ใช่
มีรถทิมอยู่แล้วเปล่า ไม่มีไม่รู้ไม่น่าจะมีบินไปเลย อุ้ยไม่ไปโฮเซนว่ะพี่ วง ลงอะนะ
อืม ลงไปก่อน
ด่านฟ้าเคลียร์หมอบ ไม่เคลียร์ว่ะพี่
ฮะ
ไม่เคลียร์
ทำไมอะ
วงไม่เคลียร์ ที่นั่นก็ได้เขานั้นก็ได้ ตามใจเพื่อนเลย เราได้หมดแล้วเพื่อนเอ๋ย เพื่อนจะพาเข้าโฮเซนก็ได้เพื่อนเราพร้อมปะทะอยู่แล้ว ระวังมีเสียง มีเสียงด้านขวาจาก เจอตัวไหม ไม่เจอ
ไม่เจอ
เห็นตัวไหมไม่เห็นเห็นไหม น่าจะ
ยังไม่เห็น
น่าจะอยู่นอกวง ใช่เปล่า เฮ้ยเราเห็นรถแหละ
รถอยู่นั่นเหรอ
มี มีรถแดงอยู่คันหนึ่ง ใช่มีรถแดงอยู่ตรงนั้น เจอแล้วอยู่นี่เอง มีคนยิงผมหรือเปล่า อ๋อเพื่อนช่วยยิงพี่เชาเพื่อนช่วยยิงเพื่อนช่วยยิง ระแวงเสียงปืนมากเพื่อนยิงอยู่ข้างหลังผมฟิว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 อยู่เนี่ย แล้วนึกภาพกระสุนมันบินผ่านหัวผมไปอ่ะเอาดิมึงไม่มามันก็ตายนอกวงอ่ะเอาดิ <laughs> อืม มาแล้วนะมาแล้วนะ ต้นไม้นี้ รถไข่มา เอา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  เอาทำไมไม่ยิงกันน่ะ มาร์คฟ้า
เดี๋ยวเคลียร์ข้างหลังก่อนมา
มาร์คฟ้า
เดี๋ยวเคลียร์ข้างหลังก่อนเปล่า
รถมันไม่จอดไหมเหรอจอดว่าไม่รู้
ไม่รู้
แต่มาร์คฟ้ามันยิงผม มาฟ้าออกแล้วนะ
ออกไปไหน
ออกมาวิ่งข้ามถนนอยู่ โดนแตกไปล้อหนึ่ง โอเคกลับกลับกลับไปเคลียร์ทาง เอส อี
ขาดนัดเดียว
อยู่ตรงไหน เอส อี มากเลยไหม หลังหินเหรอ น็อกไปหนึ่ง เพื่อนลวก
ยิงไม่โดนเหรอ
บานา โลกสองคนได้ไงอ่ะ
เออ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยมันยิงเพื่อนอยู่
ชาร์จเลยดีกว่าอย่างนี้ชาร์จเลยดีกว่า
มันก็เอ็ดนะ
ไม่
อุ้ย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 เข้าทางนู้นเออเข้าทางนั้นดีละ สองคนนะ นั่นนะเห็นไหมยิงเปล่าไม่โดน ต้องเข้าสโคปไอ้สัส
ไม่มุมเมื่อกี้โดน แต่ยังไงก็ไม่ร่วง <laughs> ยังไงก็ไม่ร่วง ต่อให้เข้าสโคปก็ไม่ร่วง ต่อให้เข้าสโคปแล้วโดนหัวจังๆก็ไม่ร่วง
ทำไมเนี่ย
<laughs> ไม่ทันไง